สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ และคุณผู้ฟัง Color of Life ทางในที่ไหนทีวีโดคลื่นแรงแข็งแรงนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาบ่าย2โมงถึงบ่าย3โมงผมสมเกียรติคุณานิธิพงศ์นะครับ และแม่ช้อยนางรำพิสติเสวตวิมลครับ วันนี้กินอย่างสมเกียรติครับ ผมอยู่ที่จังหวัดเชียงรายเจ้า แล้วร้านที่จะกินอย่างสมเกียรติวันนี้นะครับ ก็เป็นร้านที่แม่ช้อยนางรำการันตี ว่าอร่อยมากลำแต้ๆกับเจ้า ก็คือร้านสมควร แต่จะเป็นชื่อร้านสมควรยังไง สมควรจะยังไง เจอกับสมเกียรติแน่นอน เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมจะมากินอย่างสมเกียรติที่ร้านสมควรนี่แหละครับ เมนูที่ผมจะกินนะครับ แต่จริงๆ ส่วนใหญ่คนเชียงรายเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าร้านข้าวซอยสมควรนะครับ แต่ที่ร้านข้าวซอยสมควรเนี่ยเขาจะมีขายอยู่ 3 เมนูด้วยกัน ก็คือมีข้าวซอยไก่ มีน้ำยาปลา แล้วก็มีน้ำเงี้ยวหมู ผมเริ่มต้นที่นี่เลยครับ นี่มาดูครับ มาใกล้ๆเลย มาใกล้ๆเลย อันนี้เป็นข้าวซอยไก่นะครับ ซึ่งบอกว่าเป็นข้าวซอยที่คนเชียงรายนิยมกินกัน ต้องกินกับผักกาดดองที่วันนั้นเราคุยกันในรายการนะครับผักกาดดองที่ผสมผสานด้วยมีพริกมีอะไรนะครับเขาดองสำหรับกินกับข้าวซอยโดยเฉพาะหอมแดงแล้วก็มะนาวนะเราก็ต้องบีบมะนาวลงไป นี่บีบไปก่อนนะบีบมะนาวนะบีบมะนาวเสร็จปุ๊บ ผมชอบผักกาดดองนี่เขาปรุงรสแบบเป็นผักกาดดองที่มีพริกด้วย เดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวถามพี่สมควรเนี่ยใส่เข้าไป นะฮะ แล้วก็คน เอ้ย น้ำลายไหล ไม่ยากมากเลยอ่ะ นี่ข้าวซอยไก่ ลำแต่ลำว่าเนอะ ใช่ไหมอร่อยจริงๆครับ อันนี้ขอพักก่อนนะฮะข้าวซอยไก่แล้วมาถึงนี้ครับ ขนมจีน น้ำยาปลานะน้ำยาปลาต้องบอกว่าสำหรับคนที่ ไม่นิยมทำน้ำเงี้ยวไม่นิยมกินข้าวซอยเนาะทางพี่สมควรเขาก็จัดเตรียมนี่ไว้ให้ อันนี้ผมขอพักนะใครอยากเอาไปไหนนะเดี๋ยวผมจะกินต่อ อันนี้เป็นน้ำยาปลาน้ำยาปลา นะนี่ผสมเข้ามา อันนี้ให้พิเศษเลยนะ ก็จะดูสวยงามนะมากินได้เลย ที่นี่ราคาไม่แพงด้วย30 40 35อะไรกันเนี่ย อยู่แค่นี้อิ่มขนาด นี่ น้ำยาปลานิลของแม่สมควรเขา อร่อย มานี่หน่อย นี่คุณสติชอบ ไม่แน่นอนไม่ใช้นางรำชอบผมขอยืมช้อนตรงนี้มาก่อนนี่ น้ำเงี้ยวดูฮะความเข้มข้นของน้ำเงี้ยว ของพี่สมควรนะน้ำเงี้ยวหมูเนี่ยนะนี่มีดอกเงี้ยวหมูมีกระดูกหมูที่โครงหมูมีหมูสับมีเลือดต้องกินกับผักกาดดองผักกาดดองเนี้ยเป็นผักกาดดองที่เขาดองธรรมชาตินะไม่มีสารเคมีเพราะสีมันจะไม่เหลืองแป๊ดนะนี่ใส่เข้าไป นี่ บีบ มะนาวต้องบีบเนาะอุ้ยพี่สมควรมาพอดีพี่สมควรมาเร็วมาก่อนพี่สมควร อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้องบอกว่ายุ่งมากตอนนี้ บ่ายๆนี่สบายแล้วตอนนี้เหลือน้อยแล้วเนี่ยเสร็จแล้วอันนี้ต้องบีบมะนาวด้วยเนาะน้ำเงี้ยวเนาะ
จ้ะ เสร็จถั่วงอกเลย
ใส่ถั่วงอกด้วย นี่ แคบหมูอ่ะ
แค่หมูค่ะ
เอ๊ะหนังพองหรือแคบหมู
แค่หมูเจ้า
หนังพองเพื่อนกินบอก
ชอบกินค่ะ
คือแคบหมูเนี่ยคือหนังหมูแต่ถ้าหนังปองเนี่ยเพื่อนฮ้องว่าหนังปองเนี่ยเป็นห
เจ้า ควายวัว
นังควาย ซึ่งเรากินไหมฮะก็แล้วแต่คนใครชอบกินก็กินไป
ก็ค่ะ พอดีพี่ไม่ทานเนื้องัวเนื้อควายก็เลยแบบมาขายค่ะ
บางคนเนี่ยถ้ามาที่เชียงรายเนี่ยเวลาแคบหมูเนี่ยนะครับ เราเห็นเป็นแคบหมูแบบนี้แต่ถ้าหนังปองเนี่ยมันจะใหญ่กว่านี้หน่อย
ใหญ่เจ้า
แล้วบางทีคนที่กินเนื้อวัวเนี่ยหรือเนื้อควายเนี่ยเขาก็จะสั่งหนังปอง
จ้ะ
นะรสชาติจะคล้ายๆกันเนาะแต่เราไม่กินเนื้อเราก็เลยไม่มีอ่ะ
ที่จริงน้ำเงี้ยวมันก็มีน้ำเงี้ยววัวด้วย
น้ำเงี้ยววัวมาใกล้ๆหน่อยมีอะไรนะ
แต่ของพี่บะมีเพราะว่าพี่บอกกินเนื้อเจ้า
พี่บอก ได้เลยขออนุญาตชิม
ค่ะ
น้ำเงี้ยวหมู
เจ้า อร่อยกับเจ้า
อุ้ยลำตายเจ้า นี่หมดได้
โอเคหมูเจ้า
โอ้ลำก้า
กิน